อาจแจก 3,500 เฉพาะแค่ 28 จังหวัดสีแดงนะครับ ที่เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดนะครับ ผ่านแอปเราชนะนี่นะครับ สุดนะครับ แล้วก็เตรียมลงทะเบียนกันได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีเงื่อนไขด้วยนะครับ กลุ่มอาชีพไหนได้ไม่ได้นะครับ ก็ไปติดตามเพิ่มเติมกันได้นะครับ ข่าวที่2นะครับ แห่ซื้อเสื้อกันหนาวมือสองนะครับผอ.ศูนย์อนามัยนะครับ แนะควรทำความสะอาดฆ่าเชื้อนะครับ ช่วงนี้นะครับอากาศเย็นอากาศหนาวหลาย ๆ พื้นที่เกือบทั้งประเทศนะครับ นะฮะยกเว้นในโซนภาคใต้ที่มีน้ำท่วมนะครับ ก็มีเสื้อกันหนาวมาขายเพียบกันเลยนะครับ เยอะแยะมากมายเพราะนั้นทำความสะอาดกันนะครับ เตือนกันหลายครั้งเรื่องโรคผิวหนังนะครับ ข่าวเด่นข่าวดังข่าวที่ 3 นี้นะครับก็คือ เผยเที่ยวบิน 182 จอดนิ่งในโรงเก็บเกือบทั้งปีนะครับ ก่อนบินทีถึง 132 เที่ยว ในเวลาแค่ 20 วันนะครับ นี่นะฮะ เครื่องบิน Boeing 737-500 นะครับลำที่ประสบเหตุอุบัติเหตุตกและมีอายุการใช้งานถึง 26 ปีนะครับ ถูกจอดทิ้งเครื่อง อุปกรณ์ชิ้นส่วนนะครับ ทุกอย่างจอดทิ้งนิ่งสนิทนะครับ ก่อนที่จะเอามาบินนะครับ แล้วก็บินรวดเดียวเลยนะครับ ชี้ว่าอาจจะเป็นสาเหตุหรือปัจจัยหลักนะครับ นะฮะก็รอติดตามข่าวเพิ่มเติมกันได้เลยครับ